สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ วันนี้เนาะค่ะ เป็นวันดี แอดก็ได้ทำพิธีเนาะค่ะ ไหว้แม่ธรณี ไหว้องค์เทพเทวดาเนาะค่ะ ทำพาหวานเก้าพาเนาะ จากหลวงปู่อรุณนะคะ เป็นผู้สวดส่งมาให้เนาะ หลวงปู่ว่า สวดก่อนว่าซั่น เป็นหยังคือได้โชคได้ลาภหน่อยแท้ว่าซั่น ก็เลยสวดเนาะค่ะ สวดผ่านมาทางโทรศัพท์เนาะค่ะ แอดก็ได้ถวายเนาะค่ะ ถวายข้าวกับกล้วย ข้าวเหนียวแม่ค่ะ เก้าพาเก้าค่ำ อันนี้หลวงปู่เพิ่นพาเฮ็ดเนาะค่ะ หลวงปู่อรุณพาเฮ็ด สวดมา เดี๋ยวแอดสิถ่ายทำให้เบิ่งเนาะค่ะ มีอย่างแน่ สะท้อนแสงนะคะ ลม มีลมนะคะ มีลม นี่ค่ะ ข้าวกับกล้วยเก้าค่ำ แล้วก็น้ำหนึ่งแก้ว เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ ทำง่ายๆ แล้วก็มีพวงมาลัยดาวเรืองเนาะค่ะ พวงมาลัยดาวเรือง กระถางธูปเนาะ แต่ว่าพระ ไอ้พานครูนี่บ่ต้องก็ได้ว่าซั่น แต่ว่าแอดก็เฮ็ดไปเลยทีเดียวเนาะค่ะ นี่ค่ะ หลวงปู่เฮ็ดง่ายๆ ง่ายๆเนาะค่ะ ก็คือมีพาหวานเก้าพาหรือเก้าค่ำว่าซั่น แล้วก็กระถางธูปเนาะค่ะ จุดธูป 16 ดอก อันนี้เปิดกับแม่ธรณีเนาะค่ะ หลวงปู่เพิ่นเปิดให้ โจพารวยเนาะค่ะ เอ้า ก็ถือว่าเป็นมื้อดีเนาะค่ะ มีโชคมีลาภ เปิดแล้วจะได้แต่สิ่งดีๆเข้ามา ก็ขอให้มีโชคมีลาภ มีหมานเฮงๆปังๆรวยๆเด้อค่ะ เลขธูปที่แอดจุดมื้อนี้ขอเนาะค่ะ ก็บ่รู้ว่าจะตรงกับไผหรือเปล่าเนาะค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็มีทั้งเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านลาวพัฒนา ขอปาฏิหาริย์เด้อ องค์เทพเทวดาแม่ธรณี เอ้า คันจะไปลาวเพื่อนบ้านวันนี้เนาะค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 18 ธันวาคม 2567 คันแม่นว่าเลขธูปนี้เนาะค่ะ จะไปเพื่อนบ้านก็ขอให้ชัดเจนออกมาเลยเนาะค่ะ ตัวแรกคือจั่ง 0 เนาะค่ะ คือ 0 อาจสิบ่มีบ่ หรือจะไปรัฐบาลไทย แต่ว่าตอนที่แอดอธิษฐานก็คือให้ไปเป็นรัฐบาลไทยเนาะค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 2 มกราคม 2567 ตอนแอดอธิษฐานแบบนี้เนาะค่ะ หรือว่าอาจจะเอาไปเพื่อนบ้านก็ได้เนาะค่ะ เพื่อนบ้านมื้อแลงนี้เนาะ รอบ 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ลาวพัฒนา ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ ใหม่อยู่ค่ะ บ่ทันได้หมด ตัวแรกก็เป็น 0 เนาะค่ะ 0 แต่ว่า 0 บ่เต็มเนาะ 0 ไม่เต็มนะ ตัวที่สองนี่น่าจะเป็น 4 เนาะค่ะ คันเป็น 4 เนาะ ลองเบิ่งเนาะค่ะ ลองดู พิธีไหว้แม่ธรณีครั้งแรกเนาะค่ะ อันนี้เนาะ รอธูปอยู่เนาะค่ะ ช่วงที่รอธูปก็เบิ่งวิวไปพลางๆ ก่อนเนาะค่ะ ดูวิวไปก่อนเนาะ มีแต่ท้องฟ้านะ ป๊าด เห็นนกบ่คะ พู้นนกอยู่ทางสูงๆ เอฟซี อยู่ดาดฟ้าเนาะค่ะ แอดทำพิธีอยู่ดาดฟ้า อยู่กรุงเทพฯ เนาะค่ะ แอดทำพิธีอยู่ดาดฟ้าอยู่กรุงเทพฯ เนาะค่ะ มาค่ะ ตัวที่สองเป็น 4 เนาะค่ะ ก็สิเป็น 0 บ่ชัดนี่ สิเอาอยู่บ่ค่ะ 0 ไม่ชัดเนาะ ตัวที่สองเป็น 4 เนาะค่ะ ขอให้ธูปนี้จงแสดงปาฏิหาริย์เด้อ ให้เป็นโชคเป็นลาภ ในมื้อแลงนี่ก็ได้เนาะค่ะ เพื่อนบ้านข้ามโขงไปลาวก็ได้เนาะค่ะ เปิด เปิด เปิดนะคะ เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมาน เฮงๆ ปังๆ ก็สิเป็น 44 บ่ค่ะ ตัวล่างเหมือนจะเป็นเลข 4 อีกแล้วเนาะ มาเบิ้ลบ่ค่ะ มื้อนี้สิเบิ้ลบ่ ผู้อย่าว่าเป็น 4 เด้อ ท่าทางเหมือนจะเป็น 4 อีกแล้วเนาะ โอ้ ตัวที่สาม ตัวที่สามเป็น 4 ค่ะ 4 มาแน่นอนบ่ค่ะ คือว่าจังซั่นติ 4 มาแน่นอนบ่ค่ะ 4 มื้อแลงเนาะค่ะ ไปเพื่อนบ้านลาวพัฒนาก่อนเด้อ แต่ว่าตอนอธิษฐานนี่ อธิษฐานให้เป็นรัฐบาลไทยเนาะค่ะ อธิษฐานรัฐบาลไทย หลวงปู่เอ้ย ให้แม่นๆ เด้อ มื้อแลงนี่เด้อ มาเบิ้ลอีหลีบ่ กำลังไหม้เนาะค่ะ โอ๊ย แอดก็ฮ้อนแขนเนาะ ก็แดดแฮงเนาะ อยากฮ้อนแขนแหน่จักหน่อย แดดแรงแล้วเนาะค่ะ แดด 9 โมงกว่าจะ 10 โมงเนาะค่ะ เหลืออีกนิดนึงเนาะค่ะ ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ ให้ทำมาค้าขึ้น เฮงปังดังรวยเนาะค่ะ แม่นบ่นี่ ชัดแล้วเด้อค่ะ 044 เนาะค่ะ เห็นบ่ เอฟซี สะท้อนแสงแหน่จักหน่อยเนาะ ใช่ล่ะ เอา นี่แหม เอา เป็น 044 เนาะค่ะ ชัดเจนเนาะ ป๊าด เพิ่นว่าได้อยู่ซั่นนี่ ลักษณะธูป 044 เบิ้ลพะนะ เอา ลองเอาไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะค่ะ ลาวพัฒนามื้อแลงเนาะ เลขธูปขึ้นจังซี่ ถ้าธูปเพิ่นตั้งอยู่จังซี่เนาะค่ะ ธูปไหม้แล้วยังตั้งอยู่แบบนี้ก็แสดงว่าเพิ่นว่าได้เด้อ สำเร็จจังซี่แหมค่ะ เนี่ย บ่หักเด้ค่ะ ธูปอันนี้บ่หักเลย เห็นบ่ค่ะ เพิ่นแสดงให้เห็นเลยว่า บ่หัก ตั้งอยู่ ตกไปแล้วบัดนี้ เพิ่นให้เห็นแล้วเนาะค่ะ ว่าได้ เพิ่นว่า ความหมายที่รักษาที่แอดจุดทุกครั้งเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นตั้งอยู่แบบนี้ก็คือว่าสำเร็จเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็สิได้เนาะค่ะ เนาะ 044 เอฟซี จุดธูปวันนี้เนาะค่ะ ก็เป็นการไหว้เนาะค่ะ เป็นการไหว้ เปิดแม่ธรณีให้กับตัวเองเนาะค่ะ ให้กับคนที่ทำด้วยกันนี่แหละ ที่เพิ่นมาร่วมพิธีนำเนาะค่ะ สองคน ก็ทำอยู่ดาดฟ้าเนาะค่ะ เป็นการทำอยู่ดาดฟ้า เปิดโชคเปิดลาภเปิดหมานเนาะค่ะ ข้าวหวานลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ คันผู้ใดอยากเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะ อยากเปิดลองดูบ่มีโชคมีลาภก็ลองโทรหาหลวงปู่อรุณเบิ่งเนาะค่ะ เปิดให้กับตัวเองเนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยด้วยเด้อค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนเป็นรางวัลที่ 1 เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมานเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกๆ คน อยากมีโชคมีลาภเนาะค่ะ อยากเปิดตัวเองเนาะค่ะ เปิดกับแม่ธรณี ก็ลองโทรหาหลวงปู่อรุณเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้หลวงปู่เพิ่นสวดให้มาจากทางโน้นเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะ ลองเอาไปเพื่อนบ้านเบิ่งเนาะค่ะ 044 วันนี้เนาะค่ะ ก็ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ของฝากจากหลวงปู่อรุณนะคะ ลาวพัฒนาวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ตอนเย็นมื้อนี้ ปู่อรุณให้ 2586 ทะเบียนรถคนซื้อขานที่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ให้ตามตัวนี้ว่าซั่น เพราะว่ามื้อเช้าปู่บ่ฝัน ของน้องนาวา 49 ว่าซั่น ยิ้มหวาน ทั้งพูดทั้งเขียนให้ว่าซั่น ปู่ว่าอารมณ์ดีเนาะค่ะ ของน้องนาวา 49 ว่าซั่น เพิ่นว่า ของปู่อรุณก็ 2586 เนาะค่ะ ไปเพื่อนบ้านก่อนเด้อ มื้อแลงนี่เด้อค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณปู่เนาะค่ะ ที่ส่งแนวทางมาให้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ โชคดีทุกท่านเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ